สวัสดีครับผมพี่น้องแฟนเพลงพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องยูทูบประเทศเวลามเพิ่นครับตอนนี้ครับ บรรยากาศการรับเรื่องต่อก่อนอ้าวครับบอกครับไปอีก อ่ะ บอลได้เดียวพระเอกโตโต้พี่น้องครับ อ่ากับลำเลืองไม่เนาะ ลำเลืองไม่ลำเลืองไม่เสือกับไม่พี่น้องโอ้มาน้องไส้ผมเลยนะครับนี่ ลำเรื่องไผ่หลงกลัว
ไม่หลงกว่า
เต้ยเต้ยเป็นเต้ย
เต้ยเป็นเต้ย
จวดอย่างเดียว อ่าฝากพี่น้อง ฝากพี่น้องเป็นแรงใจพระเอกโต้ได้นะครับเด้อพี่น้องครับนี่น้องไส้น้องไส้สามก้อนเราพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งบทบาทได้ บนเวทีนะพระเอกโต้บริเต้ยเบิดเกินสอดแจ้งแน่นอนวันนี้ครับเดี๋ยวไปเบิ่งหน้าหน้าเวที ไปบรรยากาศด้านหน้าครับ
ว่านานกันยังรักเราเหมือนเดิมพี่จ๋าลืมเขาเถอะอย่าให้มันเกิดความทุกข์เพิ่มเติม
ตอนนี้ยังอยู่ฉากที่ สามครับฉากสาม
เดิมแต่โยอยากจับใจยังใจใดหวานหวานยังจืดยังใจใดหวานหวานยังจืดน้ำสกุลมือมือว่าท่านอะไรเปลี่ยนแปลง ผู้อยากแก่ของคนใจมองให้สลักที่ละท้องที่ว่าตายเสด็จเมื่อเกิดว่าตายแล้ว วนกันต่อค่ะ โอ้ยได้ใช้เลี้ยงเห็นหน้าเข้ามาเป็นแบนเลี้ยงเห็นหน้าเข้ามาเป็นแบนหรือเป็นแฟนเพิ่นบ่หรือสู่ผู้ใดส่งยิ้มให้ยิ้มน้อยยำยำบ่ได้เป็นคนงาม
อันนี้ยังได้ดีครับ
บ้านในบ้านทางอย่าบ้านน้องน้องแล้วบ้านเป็นจัง สะเดใจแม่ที่บ่เคยถึง สาวเป็นละสาวเป็นอีกบ้านสาวเป็นละสาวเป็นอีกบ้านบ่เห็นที่จอนสาวบ้านกันเลยพี่จ๋าอย่ามาตี พี่จ๋าอย่ามาตี มาเยอะๆมายิ้มยั่วยวนคนขาดคนขาดคนขาดคนอย่าหน้าด้านเธอบอนต้องใจเห็นใจมาก่อนจะกลับไปนอนกอดหมอนคนวายจะกลับไปนอนกอดหมอนคนวายสงสัยอายที่เรา ก่อนสงสัยอายที่เราให้ยิ้มก่อนเอามานอนที่เด็กเห็นหน้าบ่ติขอใจยิ้มพวกเมื่อยังเห็นบ่จะเป็นไม่ยอยกคนที่น้องเห็นแต่สาวผู้สาวของมันเห็นแต่สาวผู้สาวของมัน
ไปเบิ่ง บนเวทีครับ
สาวน้องในสงสัยไปเพื่อมาเห็นเห็นหน้าที่มาขอยิ้มให้เห็นเห็นหน้าที่มาขอยิ้มให้นำมาขายดอกยิ้มแย้มไปผู้เดียวที่เกี่ยวไปในหน้าของเต็มแต่ไม่ใช่เต็มบ้าน
น้องเห็นงานก็สกครับ
เด็กน้อยในสมัยที่สองเด็กน้อยในสมัยที่สองเป็นไว้จังตัวตัวตัวมันใหญ่ อยากยิ้มให้ใครจะได้มาหาฟังที่เลยคุณฟังมาทุกครั้งจะเธอจะเห็นไปเลยไม่ลงเลยนะคะ
ร้อน อะไร นั่งไหนนี่ นั่งไหนนี่ ลูกสาวพี่น้องลูกสาว
ตกใจพ่อเมื่อกี้หนูว่าเก็บชุดอยู่
นี่
พ่อไลฟ์สดเหรอ
ฮะ
ไลฟ์สดหรือว่าถ่าย
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป ลูกสาวลูกสาวพี่น้องครับรับเรื่องใหม่ไผ่หลงกอนางเอกน้อยน้องในนะครับวันนี้เต้ยอย่างเดียวอยู่ที่บอกพี่น้องว่าเขาอยู่ไหน วันนี้เราเล่นอยู่ไหน
วันนี้เราเล่นอยู่ที่เอ่อ
วัดโคก
ฮะ
โคกขี้เหล็ก
บ้าน
โคกขี้เหล็ก
ที่เหล็กค่ะ
โอเค
พรุ่งนี้เราไปเล่นที่เอ่อ มันเป็นงาน
อะไรวัดอะไรเอาจำได้ไหม
ไม่พรุ่งนี้
โรงเรียนโรงเรียนวัดนาวงศ์
พรุ่งนี้เหรอ
ปทุมธานี จ้ะ
รักสองเราไม่เศร้าแต่
ฝากรับ เดี๋ยวไปโปรกันอีกทีครับพี่น้องฝากลูกชายด้วยครับพี่น้องไนน้องไนน้องหลอดน้องหลอด
ของเราจะต้องดังดวงใจ ที่ทุกมันไปน้องแสนเสียดายน้องกอดมันไว้สะเก็ดแก้วทิ่มแทง เก็บไว้ในใจจำได้เสมอ รักมากนะเออแต่มีคนแย่ง
โอ้ โอ้ยพอดีแล้วเนาะ
น้องยังเสียดายคิดหอดอายแห่
พระเอกมากครับพระเอกมาก
ยำแรงยำฟ้าสีครามช่วงนี้เป็นยามหัวใจ อ่อนแอ เพราะหักอายหลายเลยหลีกทางให้ หักล้นใจยอมเป็นผู้แพ้ ใจอ่อนแอข้างเคยเข้านั่ง อยากเห็นอายอยากที่เว้าให้ฟังแต่ก็หมดหวังเพราะอายบ่ได้มา มีเพียงน้ำตาพอเป็นเพื่อนใจ หักสลายคล้ายกันกับแก้วแตกไปแล้วเชื่อมกันบ่ได้ เหลือเพียงที่ดีอายอยู่ในใจ จะจดจำไปจนถึงวันตายต้องนั่งใจหายตาเมื่อมองฟ้า เพราะหักไอหลายเลยหลีกทางให้ หักล้นใจยอมเป็นผู้แพ้ ใจอ่อนแอข้างเคยเข้านั่ง อยากเห็นอายอยากที่เว่าให้ฟังแต่ก็หมดหวังเพราะอายบ่ได้มา มีเพียงน้ำตาพอเป็นเพื่อนใจ หักสลายคล้ายกันกับแก้วแตกไปแล้วเชื่อมกัน
เป็นงานปิดห้องฟังโลกนิมิตครับพี่น้องครับ
เหลือเพียงสิ่งดีอายอยู่ในใจ จะจดจำไปจนถึงวันตายต้องนั่งใจหา ยตาเมื่อมองฟ้า
ผ้าอยู่ครับพี่น้องครับผ้าอยู่ผ้าอยู่พระเอกมากกันนพลครับ พระเอกดาวไล่ครับประเด็นรับเป็นดาวไล่ครับ <laughs> อ่า
แล้วฝากเสียงลำน้ำเสียงร้องเป็นทำนองลำเพิ่นมาจากการประสานทรงบาเดนอ ให้พากันสั่นต่อ คงศาสตร์ศิลป์ให้อยู่ยังรักษาไว้ให้อยู่ นาน ละหันมาจากทางบ้านเศรษฐีใหญ่ ผู้ใจถึง บ่คำหนึ่งถึงกรรม บาปและบุญบ่สนแล้ว
ฉากที่สามพี่น้องครับ
แนวว่าเฮารวยล้นอันความจนบ่เคยผ่าน
ลำเรื่องใหม่ไปหลงกอพี่น้องครับ
สิ่งที่ขาดคือลูกหลานผู้สิมาสืบไว้ตระกูลไทยนั่นบ่มี ความทุกข์ใจในเรื่องนี้ บ่มีว่าสิจางหาย ซ้อมดูไปเด้อยายเรื่องลำสิน้ำนองเรื่องลำเอ่ย ในวัน นี้ นี่พันนี่
จ้าว่าจังไดคะคุณพี่
คือว่าเมื่อเนี่ยพี่มีเรื่อง ทุกข์ใจจะได้สิเว่าสู่ฟังสักพันนี่
อ้าวมีเรื่องทุกข์ใจอันนี้ตั้งเศร้าแท้บอกสุพรรณีเบิ่งฟังเบิ่งกันนะ
ทุกข์ใจขอหนึ่งก่อนเนาะ
ขอหนึ่ง
เฮากับแต่งงานกันมาหลายฝ่าหลายปีแล้ว
จ้า
เป็นอย่างเจ้าคือบ่มีลูกให้อ้ายได้จักเทื่อพันนี่
เรื่องแม่บุ้งจะไหนจะเอามาบอกสู่พี่น้องฟังเถอะฮะ ไป จะของบ่มีน้ำยาหรือเปล่า
ก็ว่ามันคักเติบอยู่แล้วเว้ยเอ้าแต่บ่ไปหยังดอก
จ้ะ
เฮาก็มีลูกบุญธรรมอยู่ดอกผู้หนึ่งไปรับเขามาเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆพี่น้องไปรับ
อืม แมน
ลูกเพิ่นมาเลี้ยงผู้หนึ่งแต่ว่าก็โอ๊ตคิดบ่ได้ซะเด้พี่น้อง
คิดว่าได้อันไหนอีกเดี๋ยวนี้บอกว่าตกปงว่าตกบอกสู้ฟังเหมือนกันนะ
เอาคำโบราณเพิ่นว่าจั่งซี้เด้พันนี่เพิ่นว่าเอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมียงเขามาอมซะเด้มันสิคือบ่ซะเด้
ว่าจังไหน อ้าวคุณพี่ก็จะเฝ้าที่หลงไปเฝ้าไข่หลายการที่เขาได้พายุมาอยู่น้ำนี้ถือว่าเป็นบุญวาสนาอันนี้แล้วเรื่องเนี่ยกันพันนี้บ่เว้าคุณพี่บ่เว้าขอบคุณหนึ่งบ่เว้าเรื่องนี้ก็จะเป็นความลับอีกต่อไปคุณพี่ก็ยังคิดหลายหลายตัวเนาะ
สาย สายตามหาชน
ก็คิดแน่ล่ะพันนี่
เอ้า
ห่วย
ตาเหลี่ยมยาบยาบมาแต่ใส่อีกเนาะลูกข่อย
เอา
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่
ใส่มา
ความสุขจงมีแก่เจ้า
แม่นพากันเว้าเรื่องอีหยังกันอยู่เนาะเนาะ
อ้าวพ่อกับแม่บ่ได้เว้าเรื่องหยังดอกกำลังถามหาอยู่พอดีสวัสดีแต่ว่า แต่งตัวรอๆนี่สิไปใส่แต่เช้าเนาะเนาะ
อ่ะพี่น้องครับนี่เด้อ
พาอยู่กับผ้าเขากับหมู่พวกนี่
ตัวอย่าง
ว่าสิพากันมาเที่ยวงานฝังลูกนิมิตนี่แหละครับแม่
บางตอนนะพี่น้องครับจะติดตามชมไปยาวๆได้พี่น้องครับที่คลิป
มาเที่ยว มีเงินให้ลูกอยู่บ่เฒ่าลูกมาเที่ยว
อัดคลิปให้พี่น้องเบิ้งนะครับนี่นิทานไทยโลกคอครับพี่น้องก็ติดตามในตอนต่อไปเด้อนะครับผม
ห่วย เงินก็เสียน้ำแม่ตัวเนาะสิว่าน้ำพอจังได
มาเรียนเซเรียนสาวมาตี
แม่นครับผม
ว้ายบอกเรื่องผู้สาวมา